อธิษฐาน และใช้ของทำให้แสงดาวหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น ทุกวันเธอจะฝันเห็นหน้าเขาแม้ไม่เคยพบอีกเลย และวิญญาณที่สิงอยู่ในงั่งนั้นกำลังแทรกซึมเข้าไปในร่างเธอ ค่อยๆกลืนกินวิญญาณของเธอไปทีละน้อย พิธีกรรมในคืนนั้นกินเวลานานหลายชั่วโมง เสียงสวดมนต์ของร่างทรงดังปนกับเสียงหวีดร้องโหยหวนของแสงดาวที่ดังลั่นบ้าน เสียงอาเจียนและเสียงเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น ราวกับมีบางสิ่งกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดภายในร่างของเธอ แล้วอยู่ๆ แสงดาวก็นิ่งไปราวกับไร้ลมหายใจ ร่างของเธอแข็งทื่อ ดวงตาปิดสนิท ทุกคนต่างคิดว่าเธอจากไปแล้ว แต่แล้วเพียงครึ่งนาทีต่อมา ดวงตาของเธอก็เบิกโพลงขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม งำตัวนั้นถูกฝังใต้ต้นโพท้ายวัดโดยมีการลงตะปูเหล็ก9ดอกตรึงวิญญาณไว้ คุณทวดบอกว่า หลังจากนั้น แสงดาวก็ค่อยๆฟื้นกลับมาเป็นปกติ แต่เธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอไม่กล้ามองใครนานๆ ราวกับกลัวจะเห็นบางสิ่งบางอย่างในแววตาของคนเหล่านั้น และไม่กล้าเอ่ยคำว่ารักอีกเลย ราวกับคำนั้นได้กลายเป็นคำสาปสำหรับเธอ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ จนกระทั่งคุณทวดจากไป ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ผู้ชายคนนั้นคือใคร มาจากที่ใด อำเภอใดกันแน่ หรือแม้แต่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ เพราะของบางอย่างมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมอบความรัก แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วงชิง ครอบงำ และจองจำวิญญาณให้ตกอยู่ใต้อำนาจอันมืดมิดชั่วนิรันดร์ อย่ารับของจากคนแปลกหน้า เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า ในสิ่งที่ให้มาแอบซ่อนอะไรไว้บ้าง ถ้าคุณมีประสบการณ์แบบนี้ มาเล่าให้ฟังที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ และถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันในเรื่องหลอนตอนต่อไป